บาทกราบสวัสดีแม่เอาบางปูนกรุบกรุบเคนีย ที่ พยายามทำปุ๋ยพยายามปลูกผัก ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ปลายทางก็คือสิ่งนี้นะ นี่ครับ พริก หยวกเขียวนะครับ อันนี้คือเราเอาไปย่างไฟใช่ไหม
อืม
ใช่นะ
แม่
เราเอาไปย่างไฟนะครับ แล้วเราก็เอามายำ รสชาติสุดยอดมาก ดูนะครับ แม้เราจะกินพริกแล้ว แต่ถ้าเราเอาพริกมาจิ้มพริกแบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะสุดยอดมากเลยครับ แล้วก็นี่ครับ นี่ก็คือหัวปลี จากในสวนของ เราเองนะครับ หัวปลีก็ไร้สารพิษ จริงๆหัวปลีก็ไม่มีใครฉีดยาหรอก หัวปลีชุบแป้งทอด แล้วถ้าเอามาจิ้มน้ำพริก <laughs> ทุกอย่างจะต้องจิ้มน้ำพริก โอ้ยเนาะ นี่ แล้วก็นี่ครับ มะเขือนี่เป็นมะเขือไร้สารพิษเนี่ย รสชาติจะต่างกันกับมะเขือที่เราซื้อที่ตลาด ที่เขาฉีดยานะฮะ มะเขือไร้สารพิษที่ปลูกเองนี่จะสุดยอดมากเลย วิธีการกินก็เอามาต้มนี่แหละครับ แล้วก็จิ้มเนี่ย นี่ นี่ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ คือเมนูมังสวิรัติ และเป็นผักจากสวน
ต้องชื่อว่าข้าวแกงสวนผักเนาะ
ที่ทำเองเลย สวนนี้นะครับ ชื่อสวนว่าข้าวแกงแปลงผัก
อ่า
นี่นะครับ ลูกสาวชื่อข้าวแกงนะครับ แล้วคุณแม่มันก็ขายข้าวแกง นี่ เห็นแล้วก็ ขอความกรุณาอย่าน้ำลายไหลนะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราทำไปนะครับ ปลายทางก็เพื่อสิ่งนี้นะฮะ อร่อยปากไม่ได้ลำบากเท่าไหร่นะฮะ บาทกราบสวัสดีแม่บางพูนโอ้เขียนบายน้องมาเด้อสิบายบาท บาทกราบสวัสดีแม่บางพูนจ่าโดยจ่าโดย กินข้าวเด้อ